อีกเคสหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะลงไปที่ภูเก็ตกันหน่อยนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางเมืองนะคะมีการไปปล้นร้านขายของชำของชาวเมียนมานะคะแล้วก็เรียกว่าเอาทองคำไปได้มากถึง8 บาทคุณผู้ชมคะเงินสดมากกว่า
ครับ
100,000 บาทนะคะคนร้ายมากัน4คนค่ะคุณผู้ชมคะสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบด้วยนะคะไปปล้นร้านขายของชำของชาวเมียนมาอยู่ในแคมป์คนงานก่อสร้างค่ะอยู่กลางเมืองภูเก็ตเลยนะคะให้ดูภาพกันก่อนค่ะนี่คือคนร้าย4คนนะคะสวมหมวกกันน็อก ใช้มอเตอร์ไซค์2คันเป็น Honda Wave สีน้ำเงินดำ แล้วก็ Honda Wave สีเทาแดงไม่รู้หมายเลขทะเบียนทั้งคู่เลยนะคะมาจอดเอาไว้ที่หน้าร้านขายของชำในแคมป์คนงานก่อสร้างซอยเขื่อนบางเหนียวดำในอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ใจเย็นมากคุณผู้ชมคะขนาดหมา ยังกระดิกหางให้อ่ะคุณผู้ชมเห็นไหมมุมจอเห็นไหมกระดิกหางอยู่
ครับ
คือ หมาก็เป็นมิตรเหลือเกินนะคะ คนร้ายทั้ง4คนค่ะเดินเข้ามาในร้านแล้วก็เอาอาวุธมาขู่บังคับเอาทรัพย์สินจับนางตาล มัดมือเท้า แล้วก็ปิดปากเอาไว้ค่ะจากนั้นคนร้ายทั้ง3คนเข้าไปรื้อทรัพย์สินอีก1คนดูต้นทางให้พอได้ทรัพย์สินมาทั้ง4คนก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปนี่นะคะนี่เป็นแผนการก่อเหตุของเขานะคะหลังจากที่เกิดเหตุค่ะตำรวจสภ.ถลางก็เข้าไป ตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะปรากฏว่าเป็นร้านขายของชำชั้นเดียวค่ะพบนางตาลดาอูอายุ 45 ปีเป็นคนสัญชาติเมียนมายังตกใจอยู่เลยนะคุณผู้ชมนะแต่ก็ยังให้การได้นะคะเล่าให้ฟังว่า ตอนนั้นเนี่ยอยู่ในร้านเพียงคนเดียวค่ะมีผู้ชาย4คนตามภาพในกล้องวงจรปิดเลยนะจับเธอเนี่ยมัดมือมัดเท้าแล้วก็ปิดปากเอาไว้เบื้องต้นทรัพย์สินที่โดนขโมยไปนะคุณผู้ชมก็คือมีเงินสด 120,000 บาทมีสร้อยทองรูปพรรณน้ำหนักรวม8บาทค่ะมูลค่าแล้วเกือบ 400,000 บาทหายไปนะคะแล้วก็ยังมีโทรศัพท์มือถืออีก1เครื่องที่หายไปด้วยตอนนี้ค่ะชุดสืบสวนกำลังเร่งแกะรอยจากกล้องวงจรปิดที่บริเวณหน้าร้านแล้วก็หน้าแคมป์คนงานก็ทำให้รู้ถึงรูปพรรณสันฐานของคนร้ายทั้ง4คนกำลังเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงอยู่ด้วยนะคะเพื่อที่จะดูเส้นทางหลบหนีว่าหลบหนีไปทางไหนตำรวจก็บอกว่าคิดว่าคดีนี้ไม่น่ายากนะคะคิดว่าไม่นานค่ะน่าจะได้ตัวคนร้ายมาค่ะ
ครับ